สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยผักเป็นวันสุดท้ายกันแล้วนะคะ เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องผักกันไปเยอะเลยใช่ไหมคะ วันนี้แม่ครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ตอนบ่ายนะคะ พร้อมที่จะไปฟังเพลงกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันได้เลยค่ะ
อยากแข็งแรงกิน vegetable ผัก ผักมีหลายชนิดมากมาย ไปดูกันไหม เริ่มที่ cabbage กะหล่ำปลี เอากะหล่ำปลีทำสลัด และยังใส่ผักอีกมากมี มาดูตรงนี้ในสลัดยังมี cucumber แตงกวา และสลัดมี spinach ผักโขมสีเขียวเข้มกินคล่องคอนักนะ แต่ว่าในสลัดยังมีผักอีกหลายสี เช่นแครอทแครอทมีสีส้ม หรือ corn ข้าวโพดสีเหลืองสวยดี และสลัดควรมี tomato มะเขือเทศ อย่าลืม onion หอมหัวใหญ่ ให้กลิ่นแรงถึงใจ แต่ไม่เผ็ด ตอนกินสลัดโรย pepper พริกไทยหอมอร่อยดี ใส่ bean ถั่วเพิ่มก็น่าลอง ใส่ pumpkin ฟักทองก็เข้าที แต่อย่าใส่ celery ผักขึ้นช่ายเอาไว้ทำอาหารจีน อย่าใส่ leek ต้นหอมและ chili พริก และก็อย่าใช้ garlic กระเทียม ต้นหอมพริกกระเทียม จะเก็บเอาไว้ทำอาหารไทย และจะเก็บเอาเลมอนมะนาว รวมทั้งเก็บเอา lemongrass ตะไคร้ทำต้มยำหม้อใหญ่ ใส่กุ้งและ mushroom เห็ด ต้มยำใส่ข่าไม่ใส่ขิง ถ้าใส่ ginger ขิงจะยิ่งเผ็ด แค่นี้ก็น้ำตาเล็ดต้มยำรสเผ็ด แต่คนยังรับประทาน มื้อนี้ยังมี Morning Glory ผักบุ้งผัดกับเต้าเจี้ยวใส่จาน น่ากินทั้งนั้น แต่น่าเสียดายข้าวไม่ได้หุง หิวแล้วจึงกินขนมกรอบ potato มันฝรั่งทอดในถุงข้าวยังไม่ได้หุง จะรอก็คงไม่ไหว แต่ยังดีที่มีสลัด ในสลัดมีผักมากมาย จึงรีบกินทันใด กินผักทำให้ร่างกายแข็งแรง จึงรีบกินทันใด กินผักทำให้ร่างกายแข็งแรง